สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ มีโอกาสดี ก็เลยพาเพื่อนๆมาชม ข้าวนะครับ มาดูพันธุ์ข้าวนะครับ พันธุ์ข้าวไร่ตัวนี้ พันธุ์ข้าวไร่หว่านพร้อมๆกันนะครับ ตอนนี้เขาก็ พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้วนะครับเนี่ยอีกไม่กี่วันก็เก็บเกี่ยวได้แล้ว นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก ข้าวของผมที่หว่านไว้นะครับ ข้าวกข6ข้าวเหนียวนะครับพันธุ์ข้าวเหนียว ตอนนี้ก็ยังเป็นเบี้ยเป็นก้าอยู่ นะครับ ข้าวไร่ตอนนี้ก็ มีน้ำอยู่เต็มแปลงนาเลยนะครับ ถ้าเกิดเก็บเกี่ยวช่วงนี้มันก็ค่อนข้างจะ ยุ่งยากลำบากหน่อยเนาะ ถ้านาข้าวมาหว่าน นาปีนะครับ ในที่ลุ่ม นี่ครับคือข้าวกข6นะครับ ข้าวแปลงของผมนะครับตัวนี้ ช่วงหว่านก็มาเจอหน้าแล้งมาเจอฝน ทิ้งช่วงนะครับหญ้าขึ้นเต็ม ขึ้นท่วมหมด ตอนนี้พอมีน้ำมาหน่อยก็เลย ได้หว่านปุ๋ยเขาก็เริ่มเขียวมาหน่อยนะครับ มาดูความแตกต่างกันนะครับเนี่ย ข้าวกข6เก็บเกี่ยวก็ประมาณพฤศจิกาธันวานะครับ เก็บเกี่ยวประมาณนั้น จะเข้าปีใหม่ แต่ตอนนี้กันยานะครับ ข้าวไร่นี่เขาก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวแล้ว หว่านก็ ใกล้เคียงกันนะครับ นี่แหละคือความแตกต่างของพันธุ์ข้าวนะครับ ตัวนี้พันธุ์ข้าว อายุการเก็บเกี่ยวสั้นนะครับ ส่วนมากเขาจะไปหว่านไปหยอดตาม ที่โนนนะครับ ที่โนนที่ลาดชันอะไรประมาณนี้ นะครับ จะไม่ค่อยมีน้ำขัง นะครับ จะเหมาะที่สุดนะครับ ถ้าเกิดมาหว่าน ในนาปกติแบบนี้ก็เก็บเกี่ยวก็ต้องลุยน้ำนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับ พาเพื่อนๆมาดูว่า ข้าวพันธุ์หนึ่งก็พร้อมจะเก็บเกี่ยวและอีกพันธุ์ก็ยังเป็นต้นเขียวขจีอยู่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ